อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก เมื่อมองคนละมุมจะสอนอย่างไร เมื่อคนเราอยู่ในสถานะที่ต่างกัน ความคิดความเข้าใจก็ย่อมที่จะแตกต่างกันออกไป ดังเช่น บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้ทาน เพราะเขามองว่าการให้ทานนั้นเป็นการเสียทรัพย์เปล่าๆ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราจึงต้องเข้าวัด เป็นการเสียเวลา ทำไมต้องไปบวชลำบากเปล่าๆ ข้าวเราก็มีกิน บ้านเราก็มีอยู่ แล้วเรื่องอะไรเราจะต้องเดินเที่ยวถือบาตรไปขอเขากิน พระพุทธองค์ทรงสอนให้เข้าใจ ธรรมชาติที่แตกต่างนี้ และวิธีที่จะแก้ไขความไม่เข้าใจ ลำดับจนเขาสามารถที่จะมายืนอยู่ในสถานะเดียวกันกับเรา คือ เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิมุ่งมั่นในการประพฤติธรรม จากทันตภูมิสูตรดังนี้ สามเณรอจิรวตะ อคิเวสนะ กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เล่าถึงการตอบปัญหาเรื่อง การมีจิตเป็นเอกตา หยุดนิ่งเป็นหนึ่ง แก่พระราชกุมารชยเสนะ พระพุทธองค์จึงตรัสแนะนำว่า อคิเวสนะ พระราชกุมารจะเข้าใจความในภาษิตของเธอได้อย่างไร จิตเอกัตตาที่เธอกล่าวนั้น เขารู้เขาเห็นเขาบรรลุ เขาทำให้แจ้งกันได้ด้วยเนกขัมมะ ประพฤติพรหมจรรย์ แต่พระราชกุมารชยเสนะยังอยู่ท่ามกลางกาม ยังบริโภคกาม ถูกกามวิตกกิน ถูกความเร่าร้อนเพราะกามเผา ยังขนขวายในการแสวงหากาม จักทรงรู้หรือจะทรงเห็น หรือจักทรงทำให้แจ้งจิตเป็นเอกัตตานั้น ไม่ใช่ฐานะที่มีได้ อัคคิเวสนะเปรียบเหมือนภูเขาใหญ่ไม่ห่างไกลจากบ้านหรือนิคม สหายสองคนออกจากบ้านหรือนิคมนั้นไปยังภูเขาลูกนั้นแล้ว จูงมือกันเข้าไปยังที่ตั้งภูเขา ครั้นแล้วสหายคนหนึ่งยืนที่เชิงภูเขาเบื้องล่าง อีกคนหนึ่งขึ้นไปบนภูเขา สหายที่ยืนตรงเชิงภูเขาด้านล่าง เอ่ยถามสหายผู้ยืนด้านบนภูเขาว่า แนะเพื่อนท่านยืนบนภูเขานั้นมองเห็นอะไรบ้าง สหายผู้ยืนบนภูเขาตอบว่า เพื่อนเอ๋ย เรายืนอยู่บนภูเขาแล้วเห็นสวน ป่าไม้ ภูมิภาค และสระโบกขรณีที่น่ารื่นรม สหายด้านล่างกล่าวอย่างนี้ว่า แนะเพื่อนข้อที่ท่านยืนอยู่บนภูเขา แล้วเห็นสวนป่าไม้ ภูมิภาค และสระโบกขรณีที่น่ารื่นรมนั้น เป็นไปไม่ได้หรอก สหายที่ยืนบนภูเขา จึงลงมาเชิงเขาด้านล่าง แล้วจูงมือสหายคนนั้นขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้น ให้พักเหนื่อยสักครู่แล้วเอ่ยถามสหายนั้นว่า แนะเพื่อน เรายืนอยู่บนภูเขาแล้ว ท่านเห็นอะไรแล้ว สหายคนนั้นตอบอย่างนี้ว่า เพื่อนเอ๋ย เรายืนอยู่บนภูเขาแล้ว แลเห็นสวน ป่าไม้ ภูมิภาค และสระโบกขรณีที่น่ารื่นรม สหายคนนั้นขึ้นไปก่อนกล่าวอย่างนี้ว่า แนะเพื่อน เราเพิ่งได้ยินท่านกล่าวว่า สิ่งที่เราเห็นเป็นไปไม่ได้หรอก สหายคนนั้นขึ้นไปทีหลังก็พูดว่า เราก็เพิ่งรู้ว่าคำที่ท่านกล่าวเป็นจริงอย่างนี้เอง สหายคนขึ้นไปก่อนจึงพูดอย่างนี้ว่า สหายเอ้ย ความเป็นจริง เราถูกภูเขาลูกนี้กั้นไว้ จึงไม่แลเห็นสิ่งที่ควรเห็น นี้ฉันใด อัคคิเวสนะ ฉันนั้นเหมือนกัน พระราชกุมารชยเสนะ ถูกกองอวิชชาใหญ่ ยิ่งกว่าภูเขาลูกนั้นกั้นไว้ บังไว้ ปิดไว้ คุมไว้แล้วพระราชกุมารชยเสนะแล ยังอยู่ท่ามกลางกาม ยังบริโภคกาม ถูกกามวิตกกิน ถูกความเร่าร้อนเพราะกามเผา ยังขนขวายในการแสวงหากาม จะทรงรู้ หรือจะทรงเห็น หรือจะทรงทำแจ้งซึ่งธรรม ที่เขารู้ ที่เขาเห็น เขาบรรลุ เขาทำให้แจ้งกันได้ด้วยเนกขัมมะ นั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ การนั้นจึงทรงแนะนำต่อว่า การสอนธรรมะฝึกคนนั้น ควรทำอย่างการฝึกช้างทรง คือเริ่มจากการจับช้างป่ามา แล้วผูกไว้กับช้างหลวง ที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีแล้ว ต่อมาให้ช้างหลวงจูงออกมาจากป่า แล้วฝึกให้คุ้นกับบ้านด้วยการล่ามไว้กับเสาใหญ่ พูดด้วยคำที่ไพเราะ เมื่อช้างเริ่มรับฟังคำ ก็เริ่มให้อาหารคือหญ้าและน้ำเป็นรางวัล หลังจากนั้นจึงฝึกให้ทำตามคำสั่งควานช้าง ให้รุก ให้ถอย ให้ยืน ให้หยุด และขั้นตอนสุดท้ายคือ ฝึกแบบช้างทรง ในสงครามด้วยการผูกโล่ใหญ่ที่งวงช้าง ให้บุรุษถือหอกนั่งบนคอ และให้บุรุษถือหอกหลายคนยืนล้อมรอบ ควานช้างถือของ้าวยืนอยู่ข้างหน้า จากนั้นฝึกช้างให้หยุดนิ่งไม่ขยับอวัยวะใดๆ ท่ามกลางเสียงอาวุธ เป็นช้างหลวงทนต่อการประหารด้วยหอก ดาบ ลูกศร และเครื่องประหารของศัตรูอื่น ทนต่อเสียงกึกก้อง แห่งกองใหญ่ บัณฑสัง และกองเล็ก กำจัดข้อบกพร่องทุกอย่างได้ หมดพยศเมื่อนั้นนับเป็นช้างที่สมควรแก่พระราชา เป็นสมบัติคู่บารมีของพระราชา ด้วยอุปมานั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงฝึกตนไปตามลำดับด้วยการแสดงธรรม จนเกิดความเลื่อมใส ทำให้เขาเห็นอานิสงส์แห่งการบรรพชา เมื่อเขาออกบวชก็ทรงให้ฝึกละกามคุณห้า ด้วยการสำรวมในพระปาติโมกข์ สำรวมอินทรีย์ เจริญภาวนา ละนิวรณ์ทั้งห้า เจริญสติปัฏฐานสี่ ไปตามลำดับจนบรรลุวิชาสาม มีบุพเพสันนิวานุสติญาณ จุตูปาตญาณ และอาสวะขยญาณ กำจัดกิเลสได้หมดสิ้น บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ในที่สุด วิธีแก้ไขความเข้าใจผิด ความเห็นที่แตกต่าง พระพุทธองค์ทรงสอนด้วยวิธีเป็นธรรมชาติมากที่สุด คือเหตุที่เขาไม่เข้าใจเพราะว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนั้นมาก่อน ไม่เคยอยู่ในจุดเดียวกันกับเรา แต่คิดจะให้เขามีความเข้าใจ มีความเห็นที่เหมือนกับเรานั้น มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นวิธีแก้ไข อย่างตรงประเด็นที่สุดคือนำเขาคนนั้นให้มายืนอยู่ตรงจุดเดียวกันกับเรา เมื่อเขามายืนอยู่ตรงจุดเดียวกันกับเรา แล้วเขาย่อมที่จะเห็นเหมือนกันกับเรา แต่การทำเช่นนี้ต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการธีรวัฒน์ภาววิจารณ์ขอบคุณครับ